ตำนานนางสงกรานต์นะครับ มีว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งรวยทรัพย์แต่อาภัพบุตร ตั้งบ้านอยู่ใกล้กับนักเลงสุราที่มีบุตร2 คนวันหนึ่งนักเลงสุราต่อว่าเศรษฐีจนกระทั่งเศรษฐีน้อยใจจึงได้ไปบวงสรวงพระอาทิตย์และพระจันทร์ตั้งจิตอธิษฐานอยู่3 ปีแต่ก็ไร้วี่แววที่จะมีบุตรอยู่มาวันหนึ่งพอถึงช่วงพระอาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษ เศรษฐีก็ได้พาบริวารไปยังต้นไทรริมน้ำแล้วก็เอาข้าวสารลงไปล้างน้ำ7 ครั้งแล้วหุงบูชาอธิษฐานขอบุตรกับลูกขเทวดาที่ต้นไทรนั้นลูกขเทวดาเห็นใจเศรษฐีจึงเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ไม่ช้าพระอินทร์ก็มีเมตตาประทานเทพบุตรให้องค์หนึ่งนามว่าธรรมบาล ลงไปปฏิสนธิกับภรรยาในครรภ์ภรรยาเศรษฐีนะครับ แล้วก็ในไม่ช้าก็คลอดออกมาเศรษฐีจึงตั้ง ชื่อกุมารน้อยนี้ว่าธรรมบาลกุมาร และได้ปลูกปราสาทไว้ที่ใต้ต้นไทรนั้นให้กุมารอยู่อาศัย ต่อมา เมื่อธรรมบาลกุมารโตขึ้นก็ได้เรียนรู้ภาษานก และเรียนไตรเพทจนจบ เมื่ออายุได้7 ขวบ เขาได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆแก่ผู้คนทั้งหลายอยู่มาวันหนึ่งท้าวกบิลพรหม ได้ลงมาถามปัญหากับธรรมบาลกุมาร3 ข้อถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้ก็จะตัดศีรษะของธรรมบาลกุมารเสีย ท้าวกบิลพรหมถามปัญหาธรรมบาลกุมารว่าตอนเช้าสีอยู่ที่ไหนตอนเที่ยงสีอยู่ที่ไหนและตอนค่ำสีอยู่ที่ไหน ธรรมบาลกุมารเองก็ตอบไม่ได้เลยขอผัดผ่อนท้าวกบิลพรหมไปเป็นเวลา7 วัน ทางธรรมบาลกุมารก็พยายามคิดค้นจนล่วงเข้าวันที่6ก็คิดไม่ได้ ธรรมบาลกุมารเลยลงจากปราสาทมานอนที่ใต้ต้นตาลด้วยคิดว่า ขอตายในที่ลับดีกว่าไปตายด้วยอาญาท้าวกบิลพรหม บังเอิญใต้ต้นไม้นั้นมีนกอินทรี2 ตัวผัวเมียทำรังอยู่ นางนกอินทรีตัวเมียถามสามีว่า พรุ่งนี้เราจะเอาอาหารจากแหล่งใด สามีก็เลยตอบว่า เราจะไปกินศพธรรมบาลกุมารซึ่งท้าวกบิลพรหมจะฆ่าเสีย ด้วยหากแก้ปัญหาไม่ได้นางนกจึงถามว่าแล้วคำถามท้าวกบิลพรหมคืออะไร สามีเลยเล่าให้ฟังว่า อ๋อ ตอนเช้าสีจะอยู่ที่หน้า คนจึงต้องล้างหน้าทุกวัน ตอนเที่ยงสีจะอยู่ที่อก คนจึงเอาเครื่องหอมมาประพรมที่อก ส่วนตอนเย็นสีจะอยู่ที่เท้า คนจึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอน ธรรมบาลกุมาร ก็ได้ทราบเรื่องที่นกอินทรีคุยกันจึงจดจำไว้ ครั้นรุ่งขึ้นท้าวกบิลพรหมก็มาตามสัญญาที่ให้ไว้ทุกประการ ธรรมบาลกุมารจึงได้นำคำตอบที่ได้ยินจากนก นั้นตอบกับท้าวกบิลพรหม ท้าวกบิลพรหมจึงตรัสเรียกธิดาทั้งเจ็ด อันเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์ลงมาประชุมพร้อมกัน แล้วบอกว่าเราจะตัดเศียร ของเราบูชาธรรมบาลกุมาร ถ้าจะตั้งไว้บนแผ่นดิน ไฟก็จะลุกไหม้โลก ถ้าจะโยนขึ้นกลางอากาศฝนก็จะแล้ง ถ้าจะทิ้งในมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรก็จะเหือดแห้งซะ จึงให้ธิดาทั้งเจ็ดนำพานมารองรับ แล้วก็ ตัดเศียรให้นางทุงสะ ผู้เป็นธิดาองค์โตนะ จากนั้นนางทุงสะก็อัญเชิญพระเศียรของท้าวกบิลพรหม เวียนขวารอบสุเมรุ 60 นาทีแล้วเก็บรักษาไว้ในถ้ำคันธุลีในเขาไกรลาส จากนั้นมาทุกๆ1 ปี ธิดาของท้าวกบิลทั้ง7ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่อัญเชิญเศียรของท้าวกบิลพรหมแห่ไปรอบๆเขาพระสุเมรุเป็นเวลา 60 นาที แล้วประดิษฐานไว้ตามเดิม ในแต่ละปีนางสงกรานต์แต่ละนางก็จะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกัน ตามวันมหาสงกรานต์ ธิดาของ ท้าวกบิลพรหมทั้ง7มีนามว่านางทุงสะเทวี วันอาทิตย์ วันจันทร์คือนางโคราคะเทวี วันอังคาร นางลากศกเทวี วันพุธนางมันทาเทวี วันพฤหัสนางกิรินีเทวี วันศุกร์นาง มิกิทาเทวี และวันเสาร์นางมโหธรเทวี และในปีพ.ศ. 2563 นี้ นางสงกรานต์ ทรงนามว่าโคราคะเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกปีบ อาภรณ์แก้วมุกดาหาร ภักษาหารน้ำมัน พระหัตถ์ขวา ทรงธนู หรือไม้เท้า พระหัตถ์ซ้ายทรงพระขรรค์ เสด็จไสยาสน์ลืมเนตร มาเหนือหลังพยัคฆ์ เป็นพาหนะ วันที่ 16 เมษายน เวลา 9:24 น. 36 วินาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1382 ท่านบอกว่า ฝนจะตก500หา ตกในโลกมนุษย์50หา ตกในมหาสมุทร120ป่าหิมพานต์180หา ตกในเขาจักรวาล250หา นาคให้น้ำหนึ่งตัวเกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ ชื่อ ปาปะ ข้าวกล้า ในภูมินาจะได้ผลหนึ่งส่วนเสีย9ส่วน มหาชนร้อนใจด้วยอาหาร เกณฑ์ธาราที่คุณ ตกราศีวายโย หรือลม น้ำจะน้อย และปีนี้เอง ก็อุบัติการขึ้นทั่วโลกก็คือโรคโควิด -19 หรือเกิดจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เป็นโรค ที่ ทำลายระบบทางเดินหายใจหรือระบบปอดนั่นเองนะครับ ก็ อันตรายมากอยู่ห่างกัน 2 เมตร สวมหน้ากากอนามัย กินร้อนช้อนกู ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ